ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
โอ้ยตู้กาแฟเชิญยิ้มแม่ กาแฟชาไทยโกโก้ชาเขียวอู้สี่เมนูความอร่อย สิบบาทเองอะ อย่างนี้ต้องจัดซะแล้ว อืม
ไอ้น้องน้องโอ้โหขโมยตู้กาแฟแล้ววะ
เอ้ยอะไรพี่เปล่าพี่ผมกิน้กาแฟ
โอ ไอ้ตั้มนี่เอง
โธ่
ขโมยตู้ไปเนี่ย
ไม่ได้ขโมยจะกินกาแฟ
นั่นแน่ ละ
เออ
โอ้ยนี่แต่งตัวเป็นนักวิ่งด้วยช่วงนี้ฟิตน่าดูจะวิ่งไปไหนเนี่ย
อะ อ๋อพอดีเมียผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาพี่ผมว่าจะวิ่งไปซื้อมัน
โอ้โหจะวิ่งไปถึงอยุธยาเลยเหรอ
เออ
ขาก็สั้นมาเลยจะถึงวันเนี้ย หยอกเล่นเฮ้ยตั้ม
ฮะ
ถ้าไปอยุธยานะขากลับฝากซื้อโรตีสายไหมหน่อยว่าจะมากินคู่กับกาแฟเชิญยิ้มเขา
โอ้โหพี่ผมวิ่งไปถึงอยุธยาให้ผมวกกลับมาวัชรพลเนี่ยนะ
เฮ้ยไม่ใช่สายไหมวัชรพลโรตีสายไหมอยุธยา
อ๋อ
ขากลับแวะหน่อย
เฮ้ยพี่ผมไม่ผ่านร้านโรตีอะพี่ผมไปทางลัด
ทางลัดยังไงวะ
โอ้โหนี่ผมขึ้นสะพานลอยทางนู้นกว่าสิบสะพานแล้วพี่เดี๋ยวก็เจอ
จริงไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยพูดถึงสะพานลอยตรงนั้นน่ะเมื่อวานนะเว้ยมีวัยรุ่นไปแย่งเงินขอทานอยู่บนสะพานลอยนั่นน่ะ
โอ้โหทำไมมันเร็วจริงวะ
เออตอนแรกพี่จะเข้าไปช่วยนะแต่ว่าไม่เอาอะ
เอ้าทำไมพี่ไม่ห้ามอ่ะ
จะห้ามได้ยังไงอะพี่งัดตู้บริจาคอยู่ข้างๆ
อ้าโอ้โหพี่นี่เองวิ่งสวนกันอยู่จับส่งตำรวจเลยเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมไม่จับส่งตำรวจวะ
ไม่ว่างพี่ผมกำลังแย่งเงินขอทานอยู่
อ้า แกนี่เอง
เชียบเลยพวกเดียวกัน เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
หยุดเดี๋ยวนี้ได้หัวขโมยทั้งคู่นี่มาให้จับเธอเลยดี
โอ้โหคุณตำรวจครับ
อะไร
จะมาจับกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงครับ
จับไม่ง่ายได้ไงก็จับอยู่นี่ไง
นี่ เกียรติตำรวจของไทยเกียรติได้ทหารบ้านของ
โอ้ เฮ้ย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 เว้ยโอ้จะจะจะไปไหนฮะจะไปไหนฮะ
เฮ้ยรอด้วยเราไปไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง
โอ้โหโอ้โหวิ่งไวซะด้วยมาร้องเพลงให้เราเคิมเฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะก่อนตามมันเดี๋ยวกินกาแฟเชิญยิ้มไม่ชื่นใจก่อนดีกว่า เอาเอาเฮ้ยใครมาหยอดทิ้งไว้เนี่ย เฮ้ยดีเลย แอะแอะแอะโอ้ยชื่นใจจริงๆกาแฟเชิญยิ้มนี่มันหวานจริงๆเล